มากครับ
ลึกหูพอกันเลยฮะขี่สองคันนี้
โอ้ยชอบชอบ
ที่สำหรับนะ
เพิ่งเคยเจอพี่เลซ่าครั้งนี้แหละ
เราก็เพิ่งเคยเจอนายอ่ะ
เอาแล้วครับ
สวัสดีครับทุกคนครับผมอันนี้ช่องสายชิว
พี่หลุยเป็นไงบ้าง โอ้ยอดเยี่ยมเลยฮะสำหรับวันนี้ในที่สุดเราก็คว้า position แล้วก็โพเดียมเข้ามาได้เยโดคือไม่คิดว่ามันจะได้ไงสำหรับใครที่สนใจจะมาเรียนติดต่อได้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงเอาของมาเก็บก่อน แต่นี่คือพริตตี้ของบูธเรา นี่คือพริตตี้เฉพาะเลยนะครับเนี่ยบูธอื่นไม่มีพริตตี้เฉพาะอย่างนี้ เขินเขินไม่รู้จะไปเขินยังไง โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นดูรอบงานดีกว่า ฝากโพเดียมให้แม่ไอ้โพเดียมเหรอเขาเรียกอะไรอะถ้วย รางวัล โอเคฮะ ไปกันต่อเลย ไปเดินด้านหน้าดีกว่า แล้วส่วนบรรยากาศที่เห็นอยู่ตรงด้านหน้านี้นะครับ คือบรรยากาศการเกาะขอบสนามของผู้ขับขี่แต่ละคนฮะ ซึ่ง
3นะอาจจะมี4
อุ้ยมากันแล้ว
หมายเลข6
เสียงเร้าใจมาก เร้าใจมากรุ่นนี้ กับ Yamaha R3 นะครับในรุ่นนี้ ค่อนข้างที่จะแบบว่า เฮ้ย แม่งโหดจริง เสียงก็โหด คนขี่โหดมาก ในรุ่นแต่ก็ยังพอมีมือใหม่บ้าง ตัวท็อปได้อยู่ class A นะ แต่ตัวแบบมือใหม่จะอยู่ class B เรามาดูบรรยากาศในงานนะฮะ
แล้วก็เจ้า
ไอ้นี่เราจะมีฝ่ายแบบว่าฝ่ายภาคสนามนะฮะ
ซาบูนะตอนนี้
พี่คนนี้คือมิคาเอลวอลเกอร์นะฮะเขาจะ
สวัสดีสตรีมเมอร์ทุกท่านด้วยนะฮะสวัสดีครับ
เป็นนัก ครับ เป็นนักแข่งที่เป็นแบบว่าโคตรโหดในยุคก่อนมาก
นะฮะ
เรามาดูในส่วนของตรงนี้กันหน่อย
ก็อันนี้อาจารย์เอหมายเลข699ยังนำอยู่นะแต่หมายเลข17ก็เกาะฮะ
มาแล้วฮะ ทุกคนจะจ้องอยู่บน
เกาะติดเลยฮะไม่ยอมให้มีช่องว่างครับถ้าชื่อนี้น่าจะยาวแน่นอนครับฉะนั้นปล่อยให้
ทีวีตรงนี้แล้วก็ อ้าวพี่เจี๊ยบเคสปอร์ตสวัสดีครับ
ไม่ได้ฮะ
โอ้เพิ่งเคยเจอตัวเป็นๆครั้งแรก เคยเจอแต่ในเฟซ
อ๋อครับผม
ไหลเข้ามาตรงที่โค้ง 5 ตรงนี้เดินคัน
ครับ แล้วเป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้
วันนี้เพิ่งมา
เร่งหมายเลข17 เหมือนจะ
เพิ่งมา
เดี๋ยวดูพรุ่งนี้
เกาะ
อ๋อพรุ่งนี้มีงาน
อ่า
test รถอีกใช่ไหมครับ
แทนรถครับ
ครับ
ใช่ใช่พรุ่งนี้มาแข่งขิงกับตาตั้มเรซซิ่ง
ก็ต้องขอ อ๋อไม่ได้เลยนะฮะเนี่ย
อ่า ฮะ
<laughs>
เอาลองดูลองดูสนุกสนุก
ได้ครับ
ครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ฮะหมายเลข17เกาะติดเลยฮะในช่วงแรกๆที่ทำได้ค่อนข้างดีกว่านะ
ครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งสำหรับในกรณีตรงนี้นะฮะทางยามาฮ่าเขาจะมีชุดในการรับรองผู้ขับขี่ด้วยนะฮะ นี่คือชุดของผู้ที่มาขับขี่ในรายการ Yamaha Championship เนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์ช่วยเป็นแบบว่าเหมือนกับคอย save ให้กับผู้ที่ไม่มีเสื้อผ้า แล้วในกรณีตรงเนี้ยเราคิดว่าเรายืมเสียตังค์ใช่ไหม Yamaha ให้ฟรีฟรี
ฟรี
แต่ต้องคืนนะครับ นอกจากตรงนี้แล้ว เฮ้ย มันคือถุงมือ
ใช่
เยี่ยมเลย แล้วก็รองเท้าด้วยนะฮะ รองเท้าฟอร์มา รองเท้าแบรนด์แนะนำจากประเทศผมจำไม่ได้อะอิตาลีป่ะ ต่อเลยฮะ
อันนี้มันจะ 600 แล้วนะครับ
และนี่คือเหล่าพริตตี้นะครับ
ในช่วงตรงหมายเลข
คือเป็นแบบว่าถ้าเจอกล้องนี่คือต้อง
699 เดินคันเร่งขึ้นมาที่โค้ง3
บรรยากาศในงานเป็นไงบ้างครับ
อะไรนะคะ
บรรยากาศในงานเป็นไงบ้าง
บรรยากาศในงานวันนี้อากาศดีค่ะ
อากาศดีไม่ร้อนเกิ่น
ใช ใช่
แต่ผมนี่รู้สึกว่าหนาวมากเลยอยากได้ความอบอุ่นมากเลย
<laughs>
แซวครับแซว
ตัวอานนท์ยอดวันในคลาส A นี่ลงไปอยู่
ขอขอบคุณที่พี่ทั้งสองคนขึ้นไปบนโพเดียมนะครับ แล้วก็แจกรางวัล
อันดับที่เท่า
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นร้อนไหมครับ
ไหร่ที่ 14 overall ครับ
ร้อนมากเลยค่ะตอนนั้นแดดส่องหน้าเต็มๆเลย
โอ้โห
แต่ตาหลีกันหมดเลย
ส่วนคู่นี้ครับน่าสนใจครับคู่นี้ครับสนุกแน่นอน
ไม่เลย
เดี๋ยว
ฮะ ครับเพื่อระหว่างหมายเลข17และหมายเลข699ครับ
นะฮะขอบคุณมากครับ
ลึกหูพอกันเลยฮะขี่มือพอๆกันเลยฮะสองคันนี้
โอ้ยชอบ
ที่สถาปนาคุณนี่
เขินชอบ ตากล้องชอบด้วย เดี๋ยวและส่วนตรงนี้ก็จะเป็น pit นะฮะเป็น pit lane แต่ละ pit ซึ่ง ในส่วนเลขจำนวนน้อยๆตรงเนี้ยจะเป็น pit ในกรณีของ Riding Club Riding Club คือ Yamaha ในรุ่นใหญ่นั่นเอง ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยตั้งแต่600 cc ขึ้นไป600 R6 อะไรเงี้ย MT 07 09 MT 10ก็จะอยู่กันในบูธนี้นะฮะ อะไรอ่ะใช่เหรอใช่พี่เลจริงเหรอ จริงเหรอ ไหน ผมทองคนนี้นะ ใช่พี่เขาเหรอ เขิน
ยังเนี่ย
ครับเฮ้ยบังเอิญมาเจอพี่ผมมาแข่งเพิ่งเคยเจอพี่เลซ่าครั้งนี้แหละ
เราก็เพิ่งเคยเจอนายอ่ะ
เอาแล้วครับ
เฮ้ยสุดยอดมาก
โอ้ผมก็เยี่ยมเลยครับแล้วพี่
ครับผมเยี่ยมมาก
โอ้ฮะครับนายยังฮะเพิ่งมาหรือเปล่า
ผมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
โอ้โห
โอ้ดีใจมากเลยได้เจอ
ดีใจเหมือนกันครับ
ครับผมโอ้มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากจันทร์เลยครับ
โอ้จันเลย
จันทร์เลยครับ
มาอันนี้วันนี้อาทิตย์เนาะ
วันนี้วันอาทิตย์ครับ
จันทร์พรุ่งนี้ก็จันทร์ละ
เดี๋ยวครับ โอ้
ช่องอะไรเอ่ย
โมโตไลฟ์ฟันครับพี่
โมโตไลฟ์ไฟโมโตอะไรนะ
โมโตไลฟ์ฟันครับผมแค่บิดชีวิตก็สนุก
ไลฟ์ฟัน เฮ้ย
เอ๊ะสนุกอ่ะ
ทองหมดไป
อันนั้น <laughs> ผิดบทบอกครับ
เออใช่ใช่
นั่นพี่โอครับ
ส่วน รู้จักท่านเศรษฐีด้วยเหรอ
รู้จักครับรู้จัก
คุยกับท่านยัง
คุยกับท่านเศรษฐีแล้ว
คุยยังคุยกับท่านแล้วใช่ไหม
คุยเรียบร้อยแล้วครับ ผมครับ
มาจากไหนกัน
โมโตไลฟ์ฟันครับ
โอโมโตไลฟันโอ้โหมีมุม
ใช่ครับ
ด้วยสวัสดีครับทุกคนครับผมอันนี้ช่องสายชิวช่องสายชิว
อ๋อใส่ชิวบินหมดปอก
รู้จักไหมเนี่ยรู้จักไหมเนี่ย
รู้จักครับรู้จัก
มันไม่ดังเหมือนเดิมแล้วช่องผมกิน
โอ้โหบินไปไหนแล้วฮะ
นู่นหาย อ่ะไปเถอะมึงอะไรของมึง สวัสดีครับอันนี้ channel
ขอบคุณมากครับ โมโตไลฟ์ฟันครับ
โมโต
ไลฟ์ฟันครับ
ไลฟันนะครับผมทำเกี่ยวกับ
ครับใช่ เป็นเกี่ยวกับการให้ความรู้ครับการขับขี่มอเตอร์ไซค์ก็เพิ่งไปแข่งรุ่น
อ๋อให้ความรู้นะครับผม
Aerox มาครับพี่
เฮ้ยเรียบเป็นไงผลงาน
ที่หนึ่งฮะ
โอ้
เฮ้ย
ท่านให้เงินไหมล่ะ
ท่านไม่ให้เลยครับท่านไม่ให้รถสักคันเลยครับ
ขอท่านเลยท่านรวยรถท่านเยอะ
ครับโอ้ขอบคุณมากครับพี่เลซ่าสวัสดีครับดีใจที่ได้เจอปื้ม
เอา ขอบคุณมากขอบคุณมาก ฝากสติกเกอร์ด้วย
ได้ฮะได้ถ่ายรูปขอถ่ายรูปกับเขาหน่อยเฮ้อ
อันนี้ฝากให้ FC รายการด้วย
FC รายการด้วยโอ้ได้ฮะสำหรับใครที่ดูช่องผมแล้ว
ยอดมาก ใช่
เป็น FC ของพี่เลซ่านะฮะมารับสติกเกอร์ได้เลย
จัดไป
จัดไปครับ
ครับผม
ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เขิน ไปหาเศรษฐีบุรีรัมย์นะ ได้เจอทั้งเศรษฐีบุรีรัมย์ได้เจอทั้งพี่โอมนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเราลองมาดูภาพบรรยากาศภาคสนามกันบ้างนะฮะ ในสนามตอนนี้เหมือนกับฝ่ายกองเชียร์จะอยู่ทางทิศตรงนี้ซ้ายและขวา และนี่คือบรรยากาศ มาแล้วมาแล้ว เพื่ออรรถรสเสียงวิ่ง โอ้ยเลยเส้นมานิดนึงฮะ จบการแข่งขัน ครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ vlog ในการมาสนามบุรีรัมย์พร้อมกับการขึ้นโพเดียมของผม อะไรนะ
เดี๋ยวมาปิดคลิปกับท่านเศรษฐีไหม
ท่านเศรษฐีเหรอ เดี๋ยวให้ท่านเศรษฐีปิดคลิปได้ไหม
ฝากด้วยนะครับผม
ครับ
อีกรอบชื่อช่องอะไรนะ
โมโตไลฟ์ฟันฮะ
โมโตไรฟันนะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด
ครับ
Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยแล้วกันเนาะ
ครับได้เลยครับ
ให้พบกับ1 ล้าน sub ไวๆ
ครับสาธุครับครับ
โอ้ ให้พรเขาหน่อยให้พรเขาหน่อย
ขอโชคดี
โอเค
โอเคครับเยี่ยมเลยครับ
ครับผมไงก็เยี่ยมเลยที่ว่าดีเดี๋ยวเป็น
พ รนี้ยอดเยี่ยมมากครับไม่มีพรไหนเท่ามากกว่านี้อีกแล้วครับสุดยอดครับขอบคุณมากครับ
เยี่ยม สุดยอดนะ โอเคไงก็สู้ๆ
ครับ
เดี๋ยวบินไปด้วยกัน
เดี๋ยวบินไปด้วยกันไม่บิน
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ